คุณรู้หรือไม่ ทุกๆปี ทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทย มีคนเสียชีวิตมากกว่า 490,000 คน เฉลี่ยเป็น 40,000 คนต่อเดือน 1,400 กว่าคนต่อวัน 60 คนต่อชั่วโมง และคุณรู้หรือไม่ ทุกๆชีวิตเป็นหนึ่งในคนที่รักของใครสักคน และในขณะเดียวกันนั้น มีคนบางกลุ่มที่กำลังพยายามไม่ให้ตัวเลขสถิตินี้เพิ่มขึ้นอยู่เช่นกัน กลุ่มคนเหล่านั้นคือ แพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ที่เป็นกำลังหลักในการดูแลชีวิตของคนไทยทุกคน รักษาคนที่เจ็บป่วย โดยไม่สนว่าอะไรจะเกิดขึ้นตรงหน้า
กรมการแพทย์ส่งข้อมูลมาแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
หลาย ๆ ครั้งที่เราเคยได้รับการช่วยเหลือ ดูแล และรักษาอาการเจ็บป่วย ไม่ว่าจะหนักหรือเบา จากบุคลากรทางการแพทย์ทุกภาคส่วน ทั้งที่เกิดกับตัวเราหรือคนที่เรารัก คุณเคยรู้ไหมว่า ภารกิจการดูแลรักษาคนไข้ให้ดีที่สุด เป็นสิ่งที่อยู่ในจิตวิญญาณของบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆ คน ไม่ว่าพวกเขาจะเหนื่อยแค่ไหน หรืองานจะหนักเพียงใด พวกเขาทุกคนก็ยินดีและยืนหยัดจะทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ โดยไม่ได้มองเป้าหมายอื่นใด นอกจากการทำให้เราทุกคนหายจากอาการป่วย และถ้าหมอ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์คือความหวังของทุกคน เราคือคนที่อยู่เบื้องหลัง และเป็นความหวังของหมอ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์เหล่านั้นเช่นกัน
กรมการแพทย์เราเป็นกรมที่ดูทั้งบริการและวิชาการ แต่เน้นวิชาการเป็นหลักเพื่อจัดทำมาตรฐานการรักษา เราพยายามที่จะเปลี่ยนวิธีการดูแลรักษา จากการดูแลแบบต้องมาโรงพยาบาล ภาษาอังกฤษใช้คำว่า hospital based medical service เราจะพยายามเปลี่ยนมาเป็น personal based medical service นะครับ คือดูแลแบบทุกที่ทุกเวลา เช่นต่อไปเนี้ยเบาหวานความดันเจาะเลือดนอกโรงพยาบาล วัดความดันที่บ้าน ส่งผลมาที่โรงพยาบาลปุ๊บคุณหมอ telemedicine หรือแม้กระทั่งแนะนำการทำกายภาพบำบัดไปที่บ้านได้ นี่เป็นการที่พยายามเพิ่ม การเข้าถึงบริการการรักษาทุกรูปแบบทุกที่ทุกเวลา เป็นบทบาทของกรมการแพทย์ อยากขออนุญาตให้ความมั่นใจพี่น้องประชาชนนะครับ ทุกท่านว่าในขณะที่ท่านเจ็บป่วย ไม่ว่าจากโรคอะไรก็ตามหรือในช่วงนี้โควิด -19 บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข พร้อมที่จะดูแลท่านอย่างเต็มที่ และในขณะเดียวกันกรมการแพทย์และภาคีเครือข่ายที่ทำในเรื่องวิชาการนะครับ เราก็พร้อมจะดูแลบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อให้ท่านทำงานการดูแลพี่น้องประชาชนอย่าง มั่นใจโดยไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น เพราะเรากรมการแพทย์และภาคีเครือข่ายทั้งหลาย พร้อมจะดูแลพี่น้องบุคลากรสาธารณสุข เดินเคียงข้างกับท่านไปทุกก้าวที่ท่านดูแลพี่น้องประชาชนครับ
กรมการแพทย์มุ่งเน้นพัฒนาบุคลากรการแพทย์ทุกแขนงให้มีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่ เพื่อหวังให้ประชาชนทุกคนได้รับการดูแลสุขภาพแบบครบวงจรอย่างไร้รอยต่อ รวมถึงพัฒนาวิชาการด้านการบำบัดรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ โดยมีการศึกษาวิจัยพัฒนา และถ่ายทอดองค์ความรู้ และเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่เหมาะสม การเพิ่มพูนความรู้และทักษะการปฏิบัติงานแก่บุคลากรทางการแพทย์เฉพาะทางที่มีคุณภาพ ให้บริการทางการแพทย์เฉพาะด้าน หรือในระดับตติยภูมิที่ยุ่งยากซับซ้อนอย่างได้มาตรฐาน เป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงการให้บริการด้านสุขภาพ และการรักษาของคนทั้งประเทศ ผนึกกำลังกับสถาบันการแพทย์ทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดจนคนไทยทั้งประเทศ เพื่อให้ผู้รับบริการพึงพอใจ โดยทางกรมการแพทย์ทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมการพัฒนาด้านการรักษาของประเทศไทยในทุกมิติ
ลูก น้องตังตังลูกคะ ลูก เป็นอะไรอะ เป็นอะไรอะคะ น้องตังตัง
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอ น้องตังตังลูก
คุณแม่ตั้งสติก่อนนะครับน้องเป็นอะไรครับ
ลูกอยู่ดีๆก็สลบไปเลยอะค่ะ ช่วยยังไงได้บ้างคะ
และคุณรู้หรือไม่ว่า การดูแลรักษา ไม่ใช่เป็นแค่เพียงหน้าที่ของหมอและพยาบาลเท่านั้น คุณเองก็ยังสามารถดูแลรักษาตัวคุณเอง หรือแม้กระทั่งคนที่คุณรัก เพราะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน แต่ความช่วยเหลือของเราไม่มีคำว่าไกล เพราะชีวิตของคนที่คุณรัก เป็นหน้าที่ของเรา เพราะทุกๆลมหายใจ เป็นหน้าที่ของเรา เพราะทุกๆชีวิต มีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใด เพราะพวกเรา ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต 80 ปีกรมการแพทย์